แมน นี่มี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 
มีเหรอ โอเค โอเค
มีมีมี
เราเอาบ้านใหญ่
อุ้ยเกมค้าง
อู้ อุ้ย
อุ้ยเกมค้าง
โหโห สองตี้สองตี้ โอเค โอเค ลงมายัง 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 น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หรือตัวนี้ป่ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอเคโอเคกำลังไปเกมค้างเมื่อกี้เกม crash ขึ้นมาเลย crash
โอ้ย โอ้ย
ไปตูนหน้าไปตูนอะ
ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย มาละ มาละ เฮ้ย เฮ้ย
มีไม่มีปืน
โอ้ย หมดดิครับ หมดดิครับ เฮ้ย มีอีก มีอีกมีอีก
พี่ตูนมีนะ
มีอีก
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง
อย่า โอ้ฮิวก่อน
เอื้อ แตก
โอ้เดือดมาก เดือดมาก
วิตีตีสองแสนเหรอพี่
นี่ไง
ไม่ก่อนหรือเปล่า
โหดยังวะ
อยู่ที่ผมที่ที่เหรียญผม
เยอะเลย เหรียญผม ไปข้างบนวะ
ใช่ ตรงนู้นอ่ะ
ข้างบนวะ
อีกตึกนึงอ่ะ
ข้างบนวะ
ไม่ใช่ เอ็ม สิบหกยิงโอ้โหเสียดายจัดเลย เก็บปืนแรกปืนแรกปืน เอ็ม สิบหก เฮ้ย
เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน ดูดูโปรเขาเล่นกันนะ
ไม่ใช่เหรอ
ดูนะ ดูนะ เหรียญอยู่ไหนวะ เหรียญอยู่ไหนวะ
อยู่เจอได้เลยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดแล้วข้างบนอ่ะบนตึกอ่ะบนตึกอ่ะ
มาดิ
อุ้ย
หมดยังวะ
แล้วจะคนอันนี้บอท
บอดนะนะบอดนะนะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง
หมด หมด หมด
นี่ไง
หูแปดคิวแปดคิว
นี่ไง ไอ้เหี้ยได้คลิปแล้วเนี่ย
ได้คลิปแล้วเนี่ย
พี่ตูนพี่ตูนเอาตัวเองมาเท่เอาผมมาฆ่าแค่นั้นแหละตายเนี่ย
เสียงแห่งบอด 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 ไม่ไม่คือจะใช้ เอ เค สิบสี่ไงจะได้ชินมือ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ชิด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  ชิดชิดชิด ฮัลโหลกลับมาเร็วกลับมาเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาไอ้เหี้ยเกมค้างเกมค้างบ่อยมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยซ้ายอ่ะซ้ายมันมีซ้ายนะ
โอเคไป เดี๋ยวเราเข้าเราเข้าที่กำบังมั้ง
ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยเดี๋ยวมาตายรายวันหัวจะปวดตาจะบอด
โอ้ยบอทเกิดอีก เข้าเข้าที่กำบังก่อนเดี๋ยวเข้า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 ที่เข้าที่ก่อนดีกว่า
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม เข้าแล้วเข้าผมคุยอยู่ในบ้านอ่ะ
เรา เราเราโคตรจะเสียเปรียบถ้าเราเล่นข้างนอก เดี๋ยว
เกมค้างเฉยเลยไอเวฟเป็นไรอ้าวเป็นไรไม่รู้เนี่ยไอแพด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราดูท่าทีมันก่อน เอส ดับเบิลยู เอ้ยอยู่ใกล้ๆกันไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้ เนี่ยมันวนเวียนอยู่เนี่ย
ใครเปิดวาร์ปบอทหรือเปิดวาร์ปบ้างอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้วาร์ปอันนี้อันนี้คือ ยู เอฟ โอ บินบนหัวเราอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
ไปไปพี่โรบอล
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี สวย เก็บก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีเฮ้ย สู้เขาสู้เขา
อืม
เรียบร้อย
เออ